ดีค่ะพบกับช่องมิยูกิ Channel นะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอ
国际机场，希望
ต่อ
住客们随时戴口罩，
ช่องเจนะคะ แต่พอด
经常使用随身手机传送的免洗手液，
ี ของสายการบินไทยเขายังไม่ขยับไปไหนเลย
以保持安全距离，至少1米。谢谢您的合作。
รอนะ ได้แต่รอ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 ต่อไปนะ
お知らせします。
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:37
白浜中央空港では、タイ保健省の新型コロナウイルスの感染防止策に基づき、搭乗客の皆様
นะคะเครื่องเปิดน่าจะ หนูคิดว่า3 ชั่วโมงนะ
及び
น่าจะ 45 หรือไม่งั้นก็
空港利用者の皆様に、
อาจจะเป็นเปิด 8โมงนะคะแต่เราก็รอไว้ก่อนเผื่อได้ขึ้นคนแรก <laughs>
マスクの常時の着用、手指消毒用アルコールゲルの定期的な使用、及び
และอีกอย่างคือไม่ต้องไป
お車内外の1メートル以上の距離の確保をお願いしております。
เขาเรียกว่า ไม่ต้องไป ตรวจโควิดก่อนด้วยเนาะเพราะว่าหนูมีใบรับรองนะคะ
ありがとうございます。
การฉีดวัคซีน ขอแค่ได้รับใบฉีดวัคซีนนะคะ ใบรับรองการฉีดวัคซีน3เข็ม3เข็มขึ้นไปเนาะก็สามารถ ยื่นได้สแกนได้นะคะ ตอนนี้หนูก็ลงทะเบียนนะคะ Visit Japan ไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะตอนนี้เขาไม่ได้ ใช้แอป My SOS แล้วนะคะ เขาใช้เป็น Visit Japan นะก็คือรวมอยู่ในที่เดียวนะคะ ตอนนี้หนูก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว <laughs> พอไปถึงที่นู่นตอนทุ่มเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบกดสมัครอีกนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนเสียเวลาไปเกือบ2ชั่วโมงนะคะ อีกอย่างถ้าเสียเวลาก็อาจจะดึกอาจจะรถไฟไม่มีรถไฟหมด นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ <laughs> นี่นะเดินไปไหนไม่ได้เพราะของเยอะมาก เดี๋ยวรอเช็คอินอะไรเสร็จความจริงเขามีตู้นะ แต่พอดีเนี่ยเครื่องอัตโนมัติแบบเนี้ย แต่เขาไม่มีของ Air Asia X นะคะ ที่หนูขึ้น มีก็คือไปอยู่แถวแบบแถวประตูที่1เงี้ย แต่มันเป็นแบบเป็นของ พวก เขาเรียกว่า ของในประเทศเนาะก็เลยแบบไม่มีเป็นตู้นะคะ <sighs> รอต่อไปนะคะรอต่อไป ก็รู้สึกว่าเริ่มขยับไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้delay บ่อยค่ะคือ ตั้งแต่หนูขึ้นมา delay
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านและท่าอากาศยาน
ทุกรอบเลยนะ ตอนมาญี่ปุ่นก็ delay ไปชั่วโมงหนึ่ง
ห้ามรักษากระเป๋าและสิ่งของกับบุคคลแปลกหน้า
ตอน เดินทางแต่เดินทางไปสกลอะไม่ delay
กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของใกล้ตัวท่าน
เป๊ะเลยใช้เวลาเป๊ะ
ถ้าสิ่งของของท่านสูญหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์บริการความฉุกเฉินค่ะ
นี่นะบรรยากาศ
บริเวณชั้น 6 อาคารผู้โดยสาร
รอต่อไป
ขอบคุณค่ะ
เมื่อเช้าก็กิน
Attention please.
พายเนาะพายที่ของไทยสมายเมื่อคืนนะคะ
For security reasons, please do not accept belongings from strangers and do not leave your belongings unattended.
พา ยขนม ตาลเป็นพายไส้ตาลนะ อร่อยมาก
In case of losses, please contact lost and found counter
ไม่ หวานไม่เลี่ยนเกินไปนะกำลัง พอดี
on the 6th floor in the passenger terminal.
ของไทยสมายเขาจะมีแบบ ขนมกับ น้ำแถมมาให้ด้วยเนาะอันนี้ก็เลย
Thank you.
กินช็อกโกแลตนะคะ เย็นๆช็อกโกแลตร้อนไม่ไหวค่ะ เดินถือแบบ ล้มมาลำบาก คนเยอะมาก มีบรรยากาศนะคะ ตรงนี้โล่งเลย บางที่นี่คือเขาให้เช็คกับเครื่องได้เลย ไม่ต้องแบบ ต่อแถวยาวๆแบบเนี้ย หนูว่าอีกนานเลยอะกว่าจะอาจจะ8 โมงก็ได้นะประตูเปิด ก่อน2 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าขึ้นตอน 10:45นะคะ ก็น่าจะช้านิดนึง รอต่อไปค่ะพี่ๆคะรอต่อไป ก็รู้สึกอีกอันนึงของการบินไทยอีกฝั่งหนึ่งของอะไรเนาะนะคะ ไม่ใช่ของเอเชีย ถ้าเอเชียจะเป็นแบบสีแดงเนาะเอเชียเอ็กนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรอต่อไปก่อนนะคะ คนเยอะมาก ก็พยายามแบบห่างคนให้ดีที่สุดนะ ก็เมื่อกี้ก็ชาร์จแบตไว้แล้วนะเขาทั้ง อะไรเนอกภาษาไทย
แต่ว่าในนั้นอะในใบอะ
แบตสำรอง <chuckles> power bank โอ้ย จำชื่อไม่ได้ power bank นะคะ ชาร์จไปแล้ว2 อันเมื่อกี้นั่งหลับไปด้วยชั่วโมงกว่าๆก็ แต่ส่วนใหญ่หนูว่าถ้าเดินทางต่างประเทศอะน่าจะต้องเช็คละเอียดนิดนึงเนาะ รอต่อไปค่ะ รอต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะท้าวเวส